สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที พี คนรักดี นึกถึงที่ดินบ้านสวนสวนทุเรียนรีสอร์ทราคาถูกใจ นึกถึงเรา ที พี คนรักดีนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินสวย วิวเขาทำเลดี มาพร้อมกับบรรยากาศที่ดีอากาศดีมากๆเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแบ่งขาย แบ่งเป็นแปลงแปลงเล็กๆ แปลงละ สองถึงสาม ไร่นะครับ มีทั้งหมด สี่ แปลง พิกัดอยู่ที่บ้านสัมภูหมู่ ห้า ตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ราคาขายไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ส่วนลักษณะของพื้นดินเป็นพื้นที่ราบเรียบเสมอกัน เป็นที่ไร่นะครับ ดินดี น้ำดี นอกจากจะทำการเกษตรปลูกพืชไร่แล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะทำนาปลูกข้าวได้ด้วยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็ยังเหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านพักอยู่อาศัยด้วยนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านประมาณ ห้าร้อย เมตร แยกจากถนนลาดยางชนบทเข้ามาประมาณ เจ็ดร้อย เมตร แยกจากถนนเส้นหลักหมายเลข สองสองเจ็ดห้า ประมาณ ห้า กิโล ส่วนน้ำประปาไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับ ประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถที่จะนัดชมที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ และส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็จะอยู่ใกล้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเขาค้อ ภูทับเบิก จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ ทุ่งกังหันลม และสวนดอกไม้อีกหลายแห่งนะครับ ส่วนสถานที่ราชการและตลาดอำเภอหล่มสัก สามสิบ กิโลนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ สามสิบเจ็ด กิโล ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ต้องการอยากจะขายที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ อยากจะให้ทีมงานของเราช่วยขาย ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทางทีมงานของเราจะไปรีวิวและลงขายให้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ